ลูกหมีร้องไห้ไร้เงินสดจนต้องขายบ้าน เผยคนในวงการโดนดาราปอเพียบถูกเตือนให้ระวังตัว ลูกหมีรัศมีขอพูดความจริงทุกคำหลังแถลงข่าวดาราปอ อดีตนางงามยืมเงินกว่า 2 ล้านล่าสุดดาราปอ ออกมาพูดแล้วถึงสาเหตุไม่มีเงินคืน อึ้งเจอผู้เสียหายร่วมคู่กรณีเดียวกัน เพิ่มอีก 14 รายมีเพื่อนดาราโดนกันเพียบเผยเคยมีผู้ใหญ่เตือนให้ระวังตัวหวั่นโดนลอบทำร้ายผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน 31 เป็นคดีอาญาฟ้องเรียบร้อย ฝั่งคู่กรณีให้สัมภาษณ์สื่อแต่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนว่าเป็นใคร เขาบอกไม่ใช่ตัวเขาไม่จ่ายแต่มีคนมายืมเขาอีกทีนึงเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่ไม่ได้รับการคืนเงินเหมือนกัน หลังจากมีข่าวออกมาได้รับการติดต่อบ้างหรือยัง ยังไม่ได้รับการติดต่อค่ะ แต่ทนายเราเล่าให้ฟังว่าพี่ปอ เมื่อวานโทรไปหาทนายของเขาทนายของเขาโทรหาทนายของเราขอว่าอย่าให้ลูกหมีมาออกรายการคุยแซบโชว์ได้ไหม ลูกหมีโพสต์ค่ะ ปกติไม่ได้โพสต์อะไรเป็นสาธารณะแบบนี้ และไม่เคยอัดคลิปอะไรแต่ตั้งแต่แถลงข่าวออกไปลูกหมีว่าเป็นเรื่องสาธารณะเรื่องสังคมก็เลยออกมาอัดคลิปค่ะ ตั้งแต่มีการแถลงข่าวมีผู้เสียหายรายอื่นติดต่อมา ใช่ค่ะ หลังแถลงข่าววันแรกเลยมาที่ตึกแกรมมี่รายการข่าวใหญ่รายวันวันนั้นมี 6 ท่านก็จดชื่อไว้เป็นผู้เสียหายทั้งในวงการและนอกวงการค่ะ มีการให้หยิบยืมเงินไปแล้ว ทุกคนโดนแบบลูกหมีค่ะวันแรก 6 ท่าน จากการที่ทนายได้คุยกันเขาบอกเขาโดนเหมือนกันมีการให้คนอื่นยืมไปอีกทีลูกหมีฟังแล้วเป็นยังไง ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ คำพูดเขาลิ้นไม่มีกระดูกไม่ได้มีน้ำหนักแล้วเขาจะพูดอะไรก็ได้เป็นแบบนี้มานานวันแรกผู้เสียหาย 6 ท่าน แต่ตอนนี้รวมๆแล้ว 10 กว่าท่านเป็นคำพูดที่เขาเมคขึ้นมาก็ได้ เป็นประจำแบบนี้อยู่แล้วเลยไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ ได้พูดคุยกับผู้เสียหายท่านอื่นไหมว่าได้ติดต่อไปกับคู่กรณีแล้วได้รับการตอบกลับมายังไง พูดคุยนะคะ เราไม่ได้ต้องการฟังเรื่องของเขา แต่ผู้เสียหายอยากเล่าให้ฟังเราก็ต้องฟัง ทุกเคสคล้ายๆกันคือให้ยืมเงินบางคนเอาเงินไปลงทุนเรื่องกระเป๋า สมมุติพี่ปอ ปลาไปเจอพี่ย่าเขาก็ไปยืมพี่ย่า เพื่อนพี่ย่าข้ามไปยืมแบบนี้แล้ว แต่ละกลุ่มโดนกันเป็นลูกโซ่ มันเยอะผู้เสียหายบางคนก็ไม่ได้เป็นคนร่ำรวย เขาก็เขียนข้อความ โทรระบายต่างๆเราไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้เพราะเราบอกพี่เขาตลอดว่าถ้าลูกหมีแถลงข่าวมันเรื่องใหญ่นะเพราะเราทำทุกวิถีทางแล้วที่จะประนีประนอมจนมาถึงจุดนี้พี่ก็ต้องเข้าใจด้วยมันเป็นเพราะตัวพี่เองไม่มีใครอยากทำ เขาบอกเพื่อนยืมการโอนทั้งหมดขอหลักฐานออกสัญญาเงินกู้และโดนโกงเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องของเขาที่เขาจะพูดแล้วเขามีเพื่อนจริงหรือเปล่าเพื่อนทิพย์หรือเปล่าเพื่อนปลอมหรือเปล่าเพราะเราเคยบอกตั้งนานแล้วเอาเพื่อนมาโชว์หน้าสิอะไรต่างๆแต่ก็ไม่ได้เอาออกมาให้เจ้าหนี้ได้เห็น เขาบอกโดนโกงก็เรื่องของเขาคุณทำสัญญาเงินกู้กับลูกหมี2 ล้านคุณให้เช็คมาเราทำตามขั้นตอนกฎหมายเราไม่เคยทำอะไรข้ามเกินเลยแต่คุณอยากพูดอะไรก็พูดไป การตอบกลับว่าเขาโดนโกงเหมือนกันแต่เป็นเรื่องของเขา มันเป็นเรื่องของเขาแล้วลักษณะท่าทางเหมือนมาขอความเมตตาอิมเมจเขาหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบเราเดาใจเขาไม่ออกจริงๆ10 คนที่มาหาลูกหมีเป็นดารากี่คน ดารามีครึ่งหนึ่งเลยนะคะหัวเราะคนในวงการรู้จักกันหมดพูดจากใจเลยนะคะทุกคนรักพี่เขานะทุกคนตกใจแต่พอรู้ว่าเขาทำมาเยอะก็แทบไม่ตกใจแล้ว มีใครได้เงินคืนบางส่วนหรือยัง ไม่ได้ถามรายละเอียดมากแต่เท่าที่ทราบเขาทักไลน์มายืม 3-4 วันนี้เขายังโทรไปยืมเงินดาราคนอื่นเขาก็โทรมาเล่าให้ฟัง ค่าเสียหายโดยรวมทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ รวมที่ที่ภูเก็ตโดนไป7 ล้านน้องหลายคนรวมตอนนี้ก็ 14-15 ล้านก็ไม่ทราบว่าแต่ละคนได้เงินคืนหรือยังเพราะเราฟังเรื่องราวแต่ละคนเราให้เขาสรุปมาเลยเพราะเรารับโทรศัพท์เยอะมาก การให้คนยืมเงินไม่น้อย2 ล้านก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันทำไมกล้าให้คนยืมเงินทีละ2 ล้าน ตอนนั้นเราตีกอล์ฟจนได้เจอเขาก่อนให้ยืมก็ทานข้าวด้วยกันก็เป็นเดือนแล้วภาพเหมือนคนตาบอดเขามีชื่อเสียงภาพลักษณ์อดีตมา เราก็ไม่ได้เช็คประวัติว่าเขาเสื่อมเสียอะไรภาพตัวเขาสามีครอบครัวหรือนามสกุลอะไรต่างๆเรามองไม่ถึงเพราะใจเราเหมือนเป็นเพื่อนเราคิดว่าให้ยืมสัก3 เดือน เราไม่เคยให้ใครยืมเงินเลยนะเหมือนเราซวยหัวเราะตอนแรกไม่มีเซ็นสัญญาใดๆจนเราเริ่มรู้ก็เริ่มระวังตัวที่รู้ครั้งแรกเราไปเดินแบบแล้วเจอเพื่อนนางแบบเจอที่ห้องแต่งหน้า เราบอกเธอเจอพี่คนหนึ่งกำลังจะเป็นผู้จัดละครเราสนิทด้วยเขากำลังเป็นผู้จัดละครเพื่อนนางแบบก็พูดภาษาเพื่อนว่าให้เอาเก้าอี้มานั่งนี่มาแต่งหน้าใกล้ๆกันฉันจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยพอฟังก็ใจหายใจร่วงไปตาตุ่มเลย บอกเขาไหมเรากำลังโดนอยู่ ไม่บอกเราตั้งสติเขาก็โดนเป็นแสนแต่เขาได้คืนเขาบอกพี่ปอปลาลูกหนูกำลังเรียนโรงเรียนพิเศษอยู่หน้าโรงเรียนแล้วต้องจ่ายค่าเรียนพิเศษเขาก็เลยยอมโอนเงินคืน คนนั้นเขาก็เป็น single mom ด้วยตอนนั้นใจร่วงไปเลย มันเป็นวันที่1 พฤศจิกายนเงินเราไปแล้วแต่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาจากนั้นเราก็ทำตัวเหมือนเดิม พูดตรงๆยังให้ยืมเงินอยู่นะคะแต่เหมือนให้แค่นี้ ให้เป็นหลักหมื่นตอนนั้นสัญญายังไม่มีสัญญาออกวันที่2 มีนาคม ระหว่างนั้นเราก็สวดมนต์เป็นเดือนค่ะหัวเราะเราอยากให้เขาเซ็นให้และบอกเขาตรงๆพี่ปอปลาเซ็นสัญญามาเถอะจะได้โอเคกว่าเราพูดปกติเลยค่ะ เราทำตัวเหมือนเดิมเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเกิดขึ้นทำให้พี่ชะล่าใจ ใช่เหมือนให้ยังคบกันอยู่คุยกันอยู่เขาก็รับโทรศัพท์ตลอดเวลาสุดท้ายเขายอมเซ็นให้เราก็ดีใจที่สุดแล้วเพราะมันเป็นเรื่องกฎหมาย รู้จักประมาณ8 เดือนที่เกิดเรื่องทำใจเชื่อใจให้ยืมเงิน2 ล้าน พี่เขาเป็นคนน่ารักนะคะบอกตรงๆเป็นเขาเป็นคนดีส่วนหนึ่งเลยพอคนอยู่ในวงการเดียวกันเราก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยครอบครัวเขาอย่างที่บอกเราก็ไว้ใจ แต่การที่พี่เขาทำตัวแบบนี้คนดีๆที่เขารักพี่หรือช่วยเหลือพี่ตอนนี้มันก็ไม่เหลือแล้วมันเป็นการกระทำของพี่เองพี่ต้องคิดด้วยไม่ใช่ฟังอย่างเดียว ก่อนหน้าแถลงข่าวใช้เวลารวบรวมหลักฐานเอกสาร4 เดือนและแจ้งกันเรียบร้อยว่าจะออกข่าว แจ้งตลอดเลยค่ะเขากลัวไหมเขาเฉยๆไม่ได้อะไรมากมายตอนที่เขากลัวที่สุดคือแจ้งความแล้วที่รู้ว่าเขากลัวเพราะที่ผ่านมาเขาพูดอะไรของเขาไม่รู้เรื่อง เขาดูไม่กลัวอะไรวันที่แจ้งความต่อหน้าพนักงานสอบสวนเขาก็ให้โทรลูกหมีหาพี่ปอปลาเราก็โทรและเปิดสปีกเกอร์ก็บอกว่าลูกหมีอยู่โรงพักจะมาไหมได้แจ้งความแล้ว เขาบอกอย่าทำแบบนี้เขาไม่เคยมีคดีพี่ไม่เคยมีเรื่องพี่มีลูกนะสงสารลูกพี่เถอะสิ่งที่อดทนมาตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนสิ่งเดียวคือเขามีลูกซึ่งเราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ แต่เราทำทุกวิถีทางแล้วที่จะพูดคุยให้โอกาสคุยกันดีๆเขาไม่ได้ต้องการเอาหน้าตาของเขาหรือตัวเขามาคุยกับเราเลย ไม่ได้มีการขอโทษหรือจะมาไกล่เกลี่ยตรงนี้หน้ากากเขาไม่ได้ลดลงเลย เราไม่รู้ว่าเขาโดนโกงมากี่สิบล้านหรือโฉนดกี่ร้อยล้านแต่การที่โกหกมันต้องหยุดค่ะถ้าคุณไม่หยุดปัญหาจะเลยเถิด แต่ถ้ายอมรับความจริงที่มันเป็น step แรกของการแก้ปัญหาแต่คุณยังสู้ต่อไปเพื่อหน้าตาของคุณลูกหมีว่าปัญหาจะไม่จบและมันจะหนักกว่าเดิม ก่อนมาถึงจุดรวบรวมหลักฐานไปหาทนายทำอะไรลงไปแล้วบ้าง ปรึกษาทนายกุ้งกับทนายเดชาตั้งแต่กุมภาพันธ์ท่านก็อยากให้ทำเรื่องตั้งแต่เดือนกพอเราตอบเลยว่าอย่าเพิ่งเพราะเรื่องลูกเขา และครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของเราพ่อแม่ลูกหมี70แล้วพอสภาพจิตใจแย่เขาก็ดาวไปเลยผู้ใหญ่จะไม่เหมือนเด็กๆเขายังภูมิต้านทานแข็งแรงมุมมองที่เขาสงสารลูกแต่มุมมองพ่อแม่หมีคิดบ้างไหมพ่อแม่หมีบ้านเราก็เป็นคนบ้านนอกคนหนึ่งเขาไม่คิดมุมนี้เวลากระทำใดๆไป